ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับช่อง AlbinoRoom เช่นเคยนะครับ แต่อะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงส่งตัวก่อนนะให้กูแนะนำช่องก่อน เอาเป็นว่า มาสนุกกับเกมนี้ก่อนดีกว่า แต่ดูจาก character ตัวละครนี่ <laughs> เขาไม่น่าจะสนุกเขาไม่น่าจะสนุกกับเราด้วย โอเควิธีบังคับก็อะไรเนี่ย Q W O P นะครับง่ายๆ เดี๋ยวนะ อึ๊บ อึ๊บเออ เออ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวได้ส่งตัว โอ้โห ลบลบหกทำไมลบหก เอ้ย เอ้ย นี่ สวยงามสวยงามโอ้ย อ้าวเหี้ย เออ กระแทกไหลเออกระทบคนดังเออ เออ เติมเติมไปข้างหน้ายังไงวะเนี่ย โอเคกด Q เอ้า นี่จะเดินหน้าต่อ โอเคเดินหน้าปุ๊บ อ้าว เอ้า ยื้อ เฮ้ย เฮ้ยยะเออ เอาเอา โอ้ ยื้อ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  ทำไมขามันชอบขึ้นข้างบนวะเนี่ยโอ้โห โอ้ย จืบ จืบเฮ้ย เฮีย เออฮึบอืมเฮ้ยสองไม่แล้วสองไม่แล้ว เฮ้ยชึบ เออสองตัวเฮ้ย ฮึบโอเค เอาดูละ มันต้องกดไป กดทีละ step ครับผม Q O W combo ที่สุด สองจุดเก้า เมตร ชื่อปอ ดูแล้วแล้วแล้ว กดรวบรวบ กดรวบรวบ รวบรวบ รวบรวบปานเตียง เอ้ยจุ๊บ โอ๊ย เอาละไปข้างหน้าไอ้เหี้ย มึงไปทั้งตัวสิโอ้โหไปอย่าไปแค่ขา เออ อ่าขึ้นแลกดอย ไม่กล้ามก็ใหญ่สเปล่านะ มันหนักกล้ามใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเจ้า เฮ้ยกดตำรวจมูยก็ยาก เฮ้ย อ่า จนได้ ปึ๊บ อึ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ตอนนี้ผู้ชมอาจจะงงว่าเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ขอบรรยายก่อน ทำไมเดี๋ยวนี้ผมลงคลิปอะไรแปลกๆจังไม่ไม่ไม่ใช้เสียงตัวเองพูดก็ เออตาม description นะครับ บางบางคลิปก็แบบไม่สะดวกที่จะพูดนะครับเงี้ย ล่าสุดเริ่มเปิดไมค์เออ ก็เลยมาถ่ายเกมนี้ครับโอเค เฮ้ย ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุด โอ้โห โอ้ยอืม เฮ้ยเยอะ อะโช อะโชอะโช อะโช เฮ้ย ไปข้างหน้าสิ เฮ้ย เออเออ โอเค ไปข้างหน้าเอือ นี่ไม่ใช่การแข่งโอลิมปิกแต่มันคือการหัดเดิน เอือ แม่งกล้ามใหญ่สเปล่า หนักกล้ามไง เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เออ มึงทำหน้าเหมือนมั่นใจเลย ทำหน้าเหมือนมั่นใจมากเลย เนี่ยมึงทำหน้าเหมือนมั่นใจมากเลย อียะ อืออือ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นคอมโบเลย ลืมไปแล้วมันกดไงวะอ๋อกด W ก่อน O Q ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ Q O W อ่า Q O P A B ซ้ายขวาไม่ใช่ Q O W อ๋อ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  เออ อ่าคราวนี้หนักเลยลบแปด นี่สัก เออ เฮ้ย เหนื่อยใจ เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยเยอะ เฮ้ย นึกไม่ออกเลยว่าจะเตือนยังไงเนี่ย แต่ไม่ดีสุดสองจุดเก้า หรือเยอะ เออ เฮ้ยมีความหวังว่ะ เดี๋ยว เฮ้ยสามสามเมตรแล้วเออนั่นแหละนั่นแหละสี่สี่แล้วสี่แล้วสี่ โอเคโอเค โอเค ชิเดินไปปลาไหลเลยจ้ะ เอ้ยเดี๋ยวใจเย็น อุ้ยแปดเมตร อ่ะ ปล่อยทีแล้วอ่ะอ่ะ เดี๋ยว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 เฮ้ยไอ้ มาที่สิบเมตร อ่าหนักเล็กนี่ โอ้โห ซอยแปดสิบองศา โอ้โห เฮ้ย ไอ้ยะ อุ้ย โอ้ ยพอแหละ